ทีนี้เดี๋ยวพาไปเทจังหวัดพัทลุงค่ะนักธุรกิจเวียดนาม ตรวจสอบคุณภาพหมากเทศูนย์รับซื้อหมากแม่คลีจังหวัดพัทลุง เตรียมรับซื้อหมากเขียวไม่อั้นค่ะ ดรสมบัติชนะสิทธิ์ในฐานะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งเป็นผู้ผลักดันโครงการค้าหมากจังหวัดพัทลุงนำตัวแทนนักธุรกิจรายใหญ่มาตรวจสอบคุณภาพหมาก เพื่อนำเข้าประเทศเวียดนามเทศูนย์รับซื้อหมากแม่คลีอำเภอแม่คลีจังหวัดพัทลุงดรสมบัติเปิดเผยค่ะว่าสถานการณ์ความต้องการหมากของจังหวัดพัทลุงมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดี สามารถสร้างรายได้เสริมให้กับเกษตรกรในพื้นที่ซึ่งจังหวัดพัทลุงก็ได้มีการส่งเสริมและสนับสนุนองค์ความรู้เพื่อให้เกษตรกรนำไปต่อยอด และส่งเสริมให้มีช่องทางการจำหน่ายที่แน่นอน สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาดสำหรับการเดินทางมาตรวจสอบคุณภาพหมากของผู้แทนนักธุรกิจจากเวียดนามครั้งนี้ ทางผู้แทนมีความพึงพอใจในคุณภาพหมากไทยเป็นอย่างมาก โดยมีความต้องการหมากอ่อนหรือว่าหมากเขียวเนี่ยนะคะเพื่อนำเข้าไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็อาหาร
อืม
ซึ่งมีความนิยมสูงในประเทศเวียดนาม วันนี้ก็เลยได้นำตัวอย่างหมากมาพร้อมกับข้อเสนอต่างๆ รวมพูดคุยถึงเรื่องการนำเข้าการขนส่ง และก็เรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมทำการซื้อขายค่ะ
นี่ก็ถือว่า
นี่ค่ะตัวอย่างหมากอ่อนที่ก็เอามาให้ดูนะคะว่า
ค่ะ
ว่าทางเวียดนามเนี่ยเขาพอใจในประมาณไหนหมากอ่อนคือหมากหมากเคี้ยวปะเนี่ยค่ะ
อืม
อันนี้แบบนี้นี่นี่ย้ายไปนะเขาบอกว่าย้ายไป
อ๋อ
มันจะมีอีกอันหนึ่งที่
ย้ายไปก็คือต้องเอาแบบเหล็กๆลาว
อืมแหลกว่านี่เลยนะเดี๋ยวลองฟังเสียงหน่อย
เขาค่อนข้างจะ โอเคกับตัวหมากเรานะฮะก็คือหมากอ่อนนะครับหมากอ่อนก็เลยถามว่า โรงงานเขามี เยอะไหมที่แปรรูปหมากเขาบอกมีทุกจังหวัด แล้วก็เขาก็ส่งไปทาง ใช้บริโภคในประเทศเขาก็ส่งไปจีนส่งไต้หวันส่งรัสเซียเพราะในแถบนั้นเป็นเมืองหนาวนะครับแล้วก็หมากที่ที่เขาเอาไปทำเนี่ย มันจะทำเป็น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 ของกิน ที่ช่วยช่วย ช่วยเพิ่มอุณหภูมิในร่างกายนะครับในการต่อต้านกันเรื่องหนาวนะครับแล้วก็วันนี้ก็ เรา ก็ได้เชิญอาจารย์ ปัตรามาเนี่ยในเรื่องการพัฒนาสายพันธุ์เราเพาะเนื้อเยื่อเพื่อให้คุณภาพ มันค่อนข้างจะเสถียรและผลผลิตเนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดและต่อไปเนี่ยเราก็จะผลิตสายพันธุ์ สายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาเพื่อจะให้เป็นที่ต้องการของของตลาดนะครับ
ด้านนายบุ๋มเหงียนฮุงเนี่ยนักธุรกิจเวียดนามค่ะก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวนะว่าประเทศเวียดนามค่ะมีความต้องการมากเป็นจำนวนมากค่ะการนำข้าวจากประเทศเมียนมาเนี่ยก็ไม่พอต่อความต้องการนะคะซึ่งการมาหนนี้เนี่ยก็ทำให้ได้รู้นะว่าในประเทศไทยเนี่ยมีสมาคมรับซื้อมากจากเกษตรกรโดยตรงนั่นก็ทำให้เห็นค่ะว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็จะเป็นเรื่องที่สะดวกต่อนักธุรกิจนะคะหรือว่าผู้ประกอบการที่จะทำการซื้อขายได้ในเทเดียวค่ะไม่ต้องไปหาซื้อจากไร่เฮงนะคะแล้วก็เทสำคัญในหนนี้เนี่ยก็ได้พบกับเกษตรกรแล้วก็ได้เห็นผลผลิตซึ่งตรงกับมาตรฐานที่ต้องการค่ะแล้วก็จะทำการซื้อขายโดยจะรับซื้อแบบไม่จำกัดนะคะแล้วก็คาดว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการเซ็นสัญญาซื้อขายกับศูนย์รับซื้อหมากแม่ขี้จังหวัดพัทลุงด้วยค่ะ
À, có thể là về à, thủ tục này, về vận tải này, rồi về chất lượng của cái, cái, cái sản phẩm nữa, rồi về giá cả nữa,
ยากา อ่า
thì là nó rất, rất, rất thuận lợi cho cái người nước ngoài về đến đây thu mua.
นะครับ ก็คือการที่ มีสมาคมเกี่ยวกับหมากนะครับก็จะเป็นเขาเรียกความสะดวกสำหรับผู้ประกอบการถ้าเรามาที่เดียวก็คือจบมีทั้งการทำเอกสารราคานะครับแล้วก็การขนส่งก็คือทางสมาคมก็จะเป็นคนดูแลให้หมดอันนี้ก็จะเป็นความสะดวกสำหรับผู้ประกอบการในการซื้อสินค้าครับนะ
Đến đây hôm nay thì ờ, đây là ngày thứ hai đây mà được gặp mà được gặp các anh các chị mới được gặp cái, cái, cái gọi như là hội trưởng đấy nhỉ.
อ่า
Ở đấy thì là rất là vui và em hy vọng là em sẽ mua được cái số lượng cao lớn và cái với cái, cái giá nó rất là hợp lý. Trước tiên là mình làm thương mại đã. Thế sau đó thì sẽ là hợp tác lâu dài để mình thu mua cái sản phẩm.
ก็คือการมาครั้งนี้ก็ได้เจอนะครับพี่น้องชาวเกษตรกรและที่สำคัญอย่างยิ่งได้เจอท่านนายกสมาคมนะฮะก็คือมาแรกๆเราอาจจะเป็นทำเป็นค้าขายเบื้องต้นก่อนนะฮะถ้าระยะยาวอาจจะมีทำการเซ็นสัญญาซื้อขายกันในระยะยาวนะฮะ
ทางนี้นางสาวภัทราแสนคำนักวิทยาศาสตร์อิสระที่ได้เดินทางมารวมในครั้งนี้ด้วย ซึ่งมีความสนใจการพัฒนาสายพันธุ์หมากค่ะเนื่องจากในประเทศไทยยังมีสายพันธุ์หมากน้อยมาก
อืม ค่ะ
ซึ่งไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดต่างประเทศนะคะ โดยจะนำสายพันธุ์ที่ประเทศต่างๆ มีความพึงพอใจเนี่ยของของตลาดของประเทศนั้นๆนะคะ โดยจะนำมาพัฒนาด้วยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเพื่อที่จะขยายสายพันธุ์แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะ
อืม อืม
ให้สามารถเพียงพอต่อความต้องการของตลาดของต่างประเทศ แล้วก็เพิ่มช่องทางการส่งออกให้เกษตรกรผู้ปลูกหมากในไทยได้มากขึ้นด้วยค่ะ
นี่ก็จะเห็นนะคะว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยของเราเศรษฐกิจจะเริ่มลบมาคึกคักอีกคนนะน้องด้านะ
อืม ค่ะ